อีกเรื่องหนึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะฮะที่ติดตามกันมาสักพักใหญ่แล้ว แล้วก็มันเหมือนจะใกล้เข้าไปทุกที ปรับครม.
ท่านนายกบอกแล้วเสร็จภายในเดือนสิงหาคม
กรอบเวลามาแล้ว
กรอบเวลามาแล้วแน่นอนว่าก็เห็นเขาเชื่อกันว่าประมาณไม่เกินกลางเดือนหน้าก็น่าจะได้เห็นโฉมแล้วนี่อย่างช้านะคะ
ฮะ
เพราะว่าตอนนี้ท่านนายกก็บอกอยู่ระหว่างธุรการทาบทามกันหมดแล้วบางคนก็ตอบรับ บางคนก็ยังไม่ตอบรับ
เดี๋ยวมาว่ากัน
ค่ะ
นะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยก่อนจะไปที่ท่านนายกเนี่ยไปดูท่านรองนายกกับหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐก่อนนะครับ
ค่ะ
วันนี้เนี่ยนักข่าวไปเจอบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับ
ค่ะ
ก็อดไม่ได้ที่จะต้องถามนะฮะว่าเอ๊ะอย่างไรปรับครม.ถึงไหนแล้วโควต้าพลังประชารัฐเนี่ยจะต้องมีการปรับหรือเปล่า แล้วที่สี่กุมารออกไปเนี่ยพลังประชารัฐจะเอาใครไปนั่งแทนหรือเปล่า
ค่ะ
หรือเป็นส่วนตัวของนายกนะฮะคือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับให้สัมภาษณ์นักข่าวนะครับกรณีที่ว่ามีข่าวว่า 21 กรกฎาคมนี้เนี่ยจะมีการคุยกันเรื่องตำแหน่งต่างๆนะครับบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็เป็น หน้าที่ของนายกรัฐมนตรีที่จะตัดสินใจนะครับเช่นเดียวกับครม.เศรษฐกิจชุดใหม่ก็เป็นโควต้าของนายกนี่เป็นการยอมรับเลยนะว่าครม.เศรษฐกิจเป็นโควต้านายกนะครับ ส่วนกระแสข่าวที่บอกว่าจะมีการสลับให้ตัวเองไปนั่งเป็นตำแหน่งมท.1 มหาดไทยเนี่ยนะฮะรัฐมนตรีมหาดไทยเนี่ยอันนี้เนี่ยไม่มีนะแต่ว่าทั้งหมดทั้งปวงก็ขึ้นอยู่กับนายกรัฐมนตรีทีนี้นักข่าวเนี่ยก็ซักหลายประเด็นดูเหมือนวันนี้บิ๊กป้อมแกก็แอบจะดุนักข่าวมาหน่อยนึงไปฟังเสียงกันดูครับ
ค่ะ
คือเรื่องการตั้งครม.นี้บอกแล้วว่าเป็นเรื่องของท่านนายก
สัดส่วนโควต้าพรรค
นะครับ ฮะ
มันก็จะมีสัดส่วนโควต้าของพรรค
โควต้าไหนอ่ะ
คนนอกคนไหนอย่างทีมเศรษฐกิจอย่างเงี้ยฮะ
ไม่มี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 
อย่างพรรคพลังประชารัฐเนี่ยในการพิจารณาว่าใครจะนั่งตำแหน่งไหนอะไรยังไงเนี่ย
เป็นเรื่องของหัวหน้าเป็นเรื่องของท่านนายก
ท่านจะคุย
แต่ว่าท่านก็ต้องเป็นคนส่งชื่อให้ท่านนายกนี่คะ
ไม่ท่าน นายกก็ยังไม่ก็เดี๋ยวยังไม่ได้คุยกันเลยผมยังไม่ได้คุยกับกรรมการ
เพราะว่า
เห็น
ใน
บริหาร
มีข่าวว่าท่านอาจจะสลับกับพลเอกอนุพงศ์อะค่ะ
พรรคพลังประชารัฐเหมือนเขาแบบจะในส่วนของ พลังงานกระทรวงพลังงานนะคะ
ฮะ
เห็นมีข่าวว่าท่านอาจจะสลับไปมหาดไทยกับ
โอ้ยไม่มีแล้วก็ต้องแล้วแต่ท่านนายกไม่รู้ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มีคือไม่ได้ย้ายไปใช่ไหมคะ
ท่านคะถ้างั้นเนี่ยตำแหน่ง
ไม่ใหญ่
ท่านคะตำแหน่ง3เก้าอี้ที่ในส่วนของที่ลาออกเนี่ยถือว่าเป็นส่วนของพรรคพลังประชารัฐใช่ไหมคะ
ของนายก
เป็นโควต้าของนายก
แปลว่าท่านนายกจะเอาใครมาเนี่ย
ก็เรื่องของนายก
พรรคพลังประชารัฐก็ไม่ได้
ไม่มีไม่มี
และข่าวที่ออกมาว่ามีการต่อต้านไม่
ไม่มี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 
อยากให้มีคนนอกยังไม่มีใช่ไหมคะ
มีแต่คุณพูดกันเอง
เพราะฉะนั้นทีมเศรษฐกิจจะเป็นคนนอกทั้งหมดก็ได้
ก็แล้วแต่ ท่านนายก
ท่านจะเคลียร์กับพวกสสในพรรคที่เหมือนเป็นตัวเต็งว่าจะเป็นรัฐมนตรีได้ไหมคะ
ไม่มีก็บอกว่าแล้วแต่ท่านนายกฟังไม่รู้เรื่องเลยครับ
เพื่อประเทศชาติ
<laughs> ฟัง
แต่ว่าท่านรองจะมีส่วนร่วมในการเขย่าคุณสมบัติครั้งสุดท้ายก่อนที่จะเสนอรายชื่อ
ไม่มีครับไม่มี ไม่มีไม่มีไม่มีผมยังว่าไว้ผมประชุมก่อนนี่ผมจะบอกนะครับ
ปรับครม.ครั้งนี้จะมีแต่ส่วนของพรรคพลังประชารัฐหรือว่าพรรคอื่นก็ส่งชื่อมาด้วยไหมคะท่าน
อะไร
การปรับครม.ครั้งนี้เป็นการปรับ
ฟังไม่รู้เรื่องเหรอที่ผมพูดเป็นเรื่องของท่านนายก
ค่ะแต่ว่า
ท่านคะ
ก็จบแล้ว
ท่านก็
ในฐานะที่ท่านเองเป็นผู้ใหญ่เนี่ยท่านนายกได้ปรึกษาในเรื่องการปรับคณะรัฐมนตรีไหมคะ
ไม่ปรึกษาเป็นเรื่องของท่าน
เพราะว่า เดี๋ยวคือภาพการปรับคณะรัฐมนตรีออกมาเนี่ย มันก็ต้องแบบว่าสู่สายตาประชาชนอย่างเงี้ยค่ะ ท่านเองไม่
ก็ต้องไปถามท่านนายก
ท่านคะอย่างตำแหน่งมท.1เนี่ยได้คุยกับพลเอกอนุพงศ์ไหมคะกับข่าวที่ออกมา
ไม่ได้คุยอะไรเลยผมเรื่อง
ไม่มีแนวโน้ม
ไม่มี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 
ไม่คือไม่จำเป็นที่ท่านต้องไปคุมมหาดไทย
ไม่มีไม่มี
ส่วนสุดท้ายจับพลัดจับผลูมีการสลับเก้าอี้กันจริงๆท่านรอง
ในพรรค
ไม่มีไม่มีก็มันไม่มีจับพลัดจับผลูคือ
จะตั้ง
นี่ นี่ฮะท่านผู้ชมฮะ น้องไอซ์วันนี้น้องไอซ์ไปนั่งยืนอยู่ข้างหน้าด้วย
ใช่ยืนถามเองเลย
นับคำว่าไม่มีได้ไหม
มีคนนับ
มีคนนับเหรอ
มีคนนับประมาณ31ไม่มีภายในประมาณ3นาทีกว่า
โอ้โห ก็ยังมีคนตั้งใจนับนะ
ก็ตกนาทีละ10ไม่มี
ปกติก็ไม่รู้นะ
ไม่รู้ไม่มีไม่ทราบไม่เจอ
วันนี้ไม่มีไม่ทราบ โอ้โห นี่วันนี้ฮะวันนี้เรียกว่า คือแต่แกก็ยังยืนยันเหมือนเดิมนะแกก็จะพยายามที่จะไม่พูดอะไรเกี่ยวกับ การปรับเลย
ใช่
โยนนายกหมดเลย โยนนายกหมดเลย เนี่ยแล้ววันนี้เห็นว่า เอ๊ะแต่ว่าพอสัมภาษณ์เสร็จแกได้ข่าวว่าไปคุยกับนายก
ใช่คืออย่างนี้ค่ะพอสัมภาษณ์เสร็จปุ๊บนักข่าวก็กำลังเดินกลับไปที่ห้องนักข่าวไปพิมพ์ข่าวกัน
อืม
แต่รถของพลเอกประวิตรเราคิดว่าอ้าวน่าจะเดินทางออกจากทำเนียบรัฐบาลสรุปไม่ได้เดินทางออกไป
อ่า
ก็กลับไปที่ตึกไทยคู่ฟ้าก็คือไปที่บริเวณหน้าตึก
ครับ
แล้วก็ท่านพลเอกประวิตรก็คือขึ้นไปพูดคุยกับท่านนายกรัฐมนตรี
อืม อืม
นะคะก็คือพูดคุยกันจากนั้นก็มี อาจารย์แหม่ม
อ่า
นฤมลภิญโญสินวัฒน์โฆษกรัฐบาลก็เดินจากตึกบัญชาการ
ครับ อืม
มาขึ้นตึกไทยคู่ฟ้า
มาทำอะไร
นั่นน่ะสิ
ปกติแกไม่ขึ้นไทยคู่ฟ้าใช่ไหมอาจารย์แหม่มอ่ะ
ใช่เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยโฆษกรัฐบาลเนี่ยทีมโฆษกจะอยู่ตึกบัญชาการ2ท่านนายกจะอยู่ตึกไทยคู่ฟ้าก็คนละตึกกันเลย
อืม ครับ
ท่านก็เดินตากแดดขึ้นไปบนตึก
อืม
ก็เลยกลายเป็นที่สงสัยอ้าวพลเอกประวิตรขึ้นไปบนตึกด้วยคุยเรื่องอะไรกันหลายคนก็มองว่าเป็นการไปคุยเรื่องปรับครม.หรือไม่หรือว่าไปฝากอาจารย์แหม่มหรือไม่หรืออย่างไรเพราะ
อืม ไป ไปดูตำแหน่งหรือเปล่า
ใช่ใช่เพราะว่าอาจารย์แหม่มนี่ก็มีชื่อเป็นรัฐมนตรีก่อนหน้านี้แล้วเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์หนักมาก
ใช่ใช่
จนทำให้อาจารย์แหม่มก็โลโปรไฟล์ลงไป
ครับ
จากนั้นก็ลงมา พลเอกประวิตรก็ใช้เวลาคุยประมาณครึ่งชั่วโมงก็ลงจากตึกมาขึ้นรถออกจากทำเนียบจากนั้นนายกรัฐมนตรีก็มีการประชุมที่ตึกภักดีบดินทร์เป็นตึกข้างหลังตึกไทยคู่ฟ้าผู้สื่อข่าวก็มีโอกาสถามว่าคุยอะไรกัน
อืม ครับ
นายกก็บอกว่าอ๋อท่านประวิตรมาทานข้าวท่านมาประชุมก็เลยมาทานข้าวกัน
อืม
แล้วก็พูดคุยเรื่อยเปื่อยนักข่าวก็เลยถามกระเซ้าถามแย่ ทานข้าวอร่อยไหมคะ
อ่า
ทานก๋วยเตี๋ยว
อ๋อ
นักข่าวก็เลยบอกแหมกินเส้น
กินเส้นกินเส้น
<laughs> แซวกันนอกรอบ
เออ ถูกไหมแต่เชื่อว่าจริงๆในวงเนี่ยมันต้องมีคุยอะไรบางอย่างไหมคืออยู่ดีคนเราจะขึ้นไปนั่งทานข้าวกันไม่คุยกันเรื่อง
ก็ต้องมีอยู่แล้วแต่น่าสนใจว่าตามจริงอ่ะพลเอกประยุทธ์กับพลเอกประวิตรก็ต้องเจอกันอยู่แล้วตอนเช้าเพราะว่า
แบบนี้ได้ เออ
ที่พักของท่านนายกแล้วก็บ้านพักแล้วก็ที่พลเอกประวิตรอยู่ที่มูลนิธิป่ารอยต่อที่เข้าไปตอนเช้าก็ต้องเจอกันอยู่แล้วอยู่ใกล้กันแล้วก็เป็นพี่น้องที่สายตรงกันอยู่ตลอด
ครับ อืม
ทำไมต้องมาคุยที่ทำเนียบ
ใช่ไหมแล้วทำไมอาจารย์แหม่มต้องขึ้นไป
ใช่ไหม ใช่นี่ก็คือคำถามที่เกิดขึ้นไปต่อจิ๊กซอว์เองแล้วกันนะคะอันนี้
คือไม่รู้ว่าอาจารย์แหม่มสุดท้ายแล้วจะไปอยู่ในตำแหน่งตรงไหนนะฮะเพราะว่าก็มีกระแสข่าวมาเรื่องทางเศรษฐกิจนี่แหละแต่แกคงไม่หนีไปทางอื่นแล้วฮะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทีนี้อีกคนนึงนะครับวันนี้ที่ออกมาแสดงความเห็นก็คืออาจารย์วิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีนะครับวันนี้นักข่าวไปเจออาจารย์วิษณุก็ถามไถ่กันนะครับบอกว่าสี่กุมารลาออกไปแล้วเนี่ยจะอย่างไรนะครับอาจารย์วิษณุบอกว่าก็เป็นเรื่องของนายกนี่พูดแบบบิ๊กป้อมนะฮะ บอกว่าก็เป็นเรื่องของนายกที่จะปรับครม.นะนายกก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อไปแล้วนี่ว่าจะแก้ปัญหาให้เร็วส่วนตำแหน่งที่ว่างลงเนี่ยเดี๋ยวจะมีคนอื่นมาแทนนะตามปกติก็จะมีการมอบหมายงานเอาไว้อย่างกรณีของคุณสมคิดเนี่ยถ้าคุณสมคิดไม่อยู่นะตัวเองก็ต้องทำภารกิจแทนนะครับอย่างกรณีรัฐมนตรีพลังงานคุณสนธิรัตน์ก็จะมีให้รัฐมนตรีอุดมศึกษาปฏิบัติหน้าที่แทนปรากฏว่า2คนที่ออกไปพร้อมกันพอดีออกไป2พร้อมกันพอดีก็เดี๋ยวจะเอาเข้าที่ประชุมครม.แต่งตั้งคนที่ทำงานแทนได้ ส่วนกระทรวงการคลังก็จะมีรัฐมนตรีช่วยคลังปฏิบัติหน้าที่แทนแล้วนะครับ นักข่าวก็เลยถามว่าอาจารย์แล้วตัวอาจารย์เนี่ยจะถูกปรับหรือเปล่าจะถูกปรับหรือเปล่า
แหม
แกก็บอกไม่ทราบเหมือนกันไปฟังเสียง
ถ้าอาจารย์วิษณุหลุดจากโผครม.นี่หักปากกาเซียนไปค่อนเมืองเลยนะคะอันนี้
นั่นน่ะสิอ่ะฟังเสียงอาจารย์วิษณุฮะ
รายใดก็ตามที่เขาแต่งตั้งให้รักษาการแทนกันไว้ก่อนแล้ว ก็ต้องปีหนึ่งแล้ว อย่างถ้าผมเนี่ยไม่อยู่ ก็คือว่า ล้มหายตายจากลาออกไปนอกป่วย ซึ่งก็เคยป่วยก็ท่านรองสมคิดก็จะมารักษาการแทน คุณสมคิดไปนอกคราวที่แล้วไปญี่ปุ่นผมก็เซ็นแทนแกทุกวัน ก็ไขว้กันเองสองคนนี้ ถ้าหากท่านรัฐมนตรีพลังงานไม่อยู่ ก็ให้รัฐมนตรี สุวิทย์อุดมศึกษาเป็นคนรักษาการแทน รัฐมนตรีสุวิทย์ไม่อยู่รัฐมนตรีสนธิรัตน์รักษาการแทนทีนี้ตอนนี้สองคนไม่อยู่มันก็เลยไม่ได้ตั้งเผื่อเอาไว้ ก็ต้องเข้าคณะรัฐมนตรีใหม่เพราะการรักษาการแทนนั้นต้องคณะรัฐมนตรีตั้ง ยกเว้นที่ตั้งไว้แล้วหรือตั้งไว้แล้วจะเปลี่ยนใหม่เพื่อความเหมาะสมส่วนกระทรวงการคลังไม่มีปัญหาเพราะมีรัฐมนตรีช่วยรายใดก็ตาม
นี่ฮะนอกจากนั้นนะครับก็ยังพูดถึงกรณีการกรอกประวัติของผู้มาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรี คือคนที่เข้ามาใหม่ก็ต้องกรอกประวัติกันนะครับรวมถึงคนที่ย้ายกระทรวงก็ต้องกรอกประวัติกันใหม่เหมือนกันเพราะเปลี่ยนกระทรวงนะครับอย่าและข่าวก็ถามกรณีคุณสมคิดนะครับแต่แกบอกว่าแกไม่ขอพูดถึงละกันเดี๋ยวน้ำตาจะไหล
ค่ะ อืม
นี่ฟังเสียงช่วงนี้ฮะ
กระทบบ้างจะตอบว่าไม่ได้ยังไงเนี่ย แล้วก็ท่านนายกถึงได้บอกว่าก็จะพยายาม แก้ปัญหานี้โดยเร็วใช่ไหมท่านพูดนะผมไม่ได้ท่านไม่ได้พูดกับผมท่านพูดกับ ใครที่ระยองหรือศรีสะเกษอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ออนไลน์หมดเลย
ผมดูโทรทัศน์ผมไม่รู้เลยเนี่ย
อาจารย์อย่างการปรับคณะรัฐมนตรีเนี่ยคนที่กรอกประวัติคือคนที่มาใหม่คนที่อยู่ที่เดิมก็ไม่ต้องกรอกใช่ไหมฮะอาจารย์
ยกเว้นย้ายสลับกระทรวงคือถ้าเปลี่ยนตำแหน่งก็ต้องกรอกใหม่ อะไรที่ต้องโปรดเกล้าใหม่ถวายสัตย์ปฏิญาณใหม่ก็ต้องดำเนินการใหม่หมด ถ้าเป็นสมัยก่อนต้องยื่นบัญชีทรัพย์สินใหม่ด้วยซ้ำไปแต่เดี๋ยวนี้ก็ไม่ต้องนะ เรื่องบัญชีทรัพย์สินนะ แต่คนที่ออกอะก็ยังต้องยื่น คนที่เข้าก็ต้องยื่น แล้วไอ้คำว่ากรอกประวัติเนี่ยผมก็ไม่รู้พวกคุณ ลงข่าวไป แต่ว่าอะไรแล้วจริงหรือไม่ผมไม่รู้นะอันนี้ผมไม่รู้เรื่องด้วยผมไม่รับผิดชอบ เดี๋ยวจะกลายเป็นว่า ผมเปิดเผยว่ามีการไปกรอกประวัติผมไม่รู้จริงๆว่ามีการกรอก แต่อย่างน้อยก็ไม่ได้มากรอกกับผม
อาจารย์เสียดายอาจารย์สมคิดนะฮะอาจารย์
เดี๋ยวเพิ่งตอบ เดี๋ยวน้ำตาไหล
ระวังใจครับระวัง
เดี๋ยวน้ำตาไหล
ครับ เพราะว่าอาจารย์ก็
นี่ ไม่อยากจะตอบเดี๋ยวน้ำตาจะไหล พูดถึงอาจารย์สมคิดนะฮะ พรรคร่วมกันหน่อยนะครับพรรคร่วมรัฐบาลนะครับพรรคร่วมรัฐบาล2พรรคนะฮะคุณเทวัญ ลิปตพัลลภรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีหัวหน้าพรรคชาติพัฒนาบอกว่าเท่าที่ดูเนี่ยนะครับสัญญาณก็คือปรับโดยอย่างเร็วเนี่ยก็ไม่เกินเดือนสิงหาคมแล้วก็ทางพรรคร่วมโดยพรรคชาติพัฒนาเนี่ยก็ไม่มีการต่อรองอะไรทั้งสิ้นไม่มีการติดต่ออะไรทั้งหมดขึ้นอยู่กับนายก ภูมิใจไทยก็บอกว่ายืนยันมาแล้วนะครับว่างานนี้ไม่มีต่อรองโควต้ารัฐมนตรีแม้พรรคจะได้สสเพิ่มมากขึ้น แต่น่าสนใจเพราะภูมิใจไทยเนี่ยสสเพิ่มขึ้นมาเยอะ ตอนแรกเนี่ยถ้าไล่เลี่ยกับประชาธิปัตย์ ใช่ไหมแล้วตอนหลังเนี่ยโอ้โหภูมิใจไทยได้มาจากงูเห่าเยอะเลยนะย้ายค่ายมาเป็น10อะดังนั้นเนี่ยหลายคนก็เลยประเมินว่าภูมิใจไทยเขาจะเอาสสเพิ่มหรือเปล่าเพราะว่าเขาถือว่าสสเขาเพิ่มมากกว่าประชาธิปัตย์นะครับแต่เก้าอี้เขาเท่ากันตอนนี้นะฮะ ขณะที่เลขาธิการสภาพัฒน์การพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเลขาสภาพัฒน์คุณทศพรเนี่ยเป็นหนึ่งในรายชื่อที่ตอนแรกเนี่ยบอกว่าจะมาเป็นครม.รัฐมนตรีนะฮะรัฐมนตรีเศรษฐกิจ ที่จะปรับเข้ามาในส่วนของคนนอกแล้วก็พูดกันถึงขั้นว่าคุณทศพรเนี่ยจะเป็นไปถึงรองนายกฝ่ายเศรษฐกิจคือนั่งแทนคุณสมคิดเนี่ยนะฮะ ล่าสุดนะครับ คุณทศพรบอกไม่เป็นความจริงนะฮะผมยังไม่ได้ตอบรับอะไรเลยนะครับตอนนี้เนี่ยยังคงทำงานเป็นเลขาธิการสสช.ตามปกติแล้วก็มีภารกิจที่ต้องดูแลแผนงานเงินกู้ 400,000 ล้านบาทให้เสร็จตามเป้าหมายแต่เมื่อเกษียณอายุราชการแล้วก็ยินดีจะช่วยสนับสนุนงานอยู่เบื้องหลังของนายกครับ นี่คุณทศพรว่าอย่างนั้นนะฮะนี่คือคุณทศพรเนี่ยแกเกษียณปีนี้พอดี ดังนั้นคนก็เลยจับตาว่าเอ๊ะแกก็น่าจะมีในเมื่อทำงานกับนายกอยู่แล้วเรื่องเงินกู้นะ400,000 ล้านแล้วก็เกษียณปีนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่มีความรู้ความสามารถที่จะมานั่งแต่สุดท้ายแกปฏิเสธแล้วนะฮะ อ่ะนายกหน่อยไหม
ใช่แล้ววันนี้นายกให้สัมภาษณ์ยาวเลยนะคะก็
ที่นี่ นายกนี่มาตอนท้ายเลย
สร้างความชัดเจนนะคะซึ่งก็ระบุตรงกับคุณทศพรนะคะ
อืม ครับ
นายกก็บอกว่าคุณทศพรไม่ได้ไปทาบทามคุณทศพรให้มาร่วมคณะรัฐมนตรีบอกคุณทศพรก็ยังคงทำงานกับตนต่อไปในฐานะเลขาธิการสภาพัฒน์
ครับ
ยังคงทำงานเหมือนเดิมนะคะแล้วก็นายกก็ตอบความชัดเจนถึงรายชื่อหลายรายชื่อที่ทาบทามนะว่าจะเป็นคุณปรีดีดาวฉาย
อืม
ท่านนายกบอกว่าอยู่ระหว่างการตอบกลับ
อืม
ว่าท่านจะตอบรับหรือไม่อย่างไรเพราะหลายคนก็อยู่ระหว่างการตอบรับหลายคนก็ปฏิเสธไปแล้วหลายคนก็บอกว่าปฏิเสธเพราะเรื่องครอบครัวอะไรต่างๆ
อ่า อืม
อย่างเช่นคุณประสาร ไตรรัตน์วรกุล
อ่า
คุณประสารก็ตอบ ปฏิเสธไปแล้วเพราะด้วยเหตุผลทางครอบครัวเพราะก่อนอันนี้มีชื่อว่าคุณประสารเนี่ยจะมาเป็นรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศแทนคุณดอนปรมัตถ์วินัยที่คุณดอนเคยตัดพ้อตั้งแต่ต้นปีแล้วว่าที่เจอในหลาย
อ่า
ๆ เรื่องแล้วก็บอกว่าจะออกแล้วเพราะช่วยงานนายกมานานแล้ว
ครับ อืม
อ่ะสุดท้ายก็มีการมองคุณดอนด้วยสุขภาพไม่ดีหรือเปล่าท่านนายกบอกท่านก็ยังแข็งแรงนะแต่ต้องพิจารณาไปก่อน
อืม
แล้วมีอีกส่วนหนึ่งที่ก็คือ นายกก็ยืนยันว่าในเดือนสิงหาคมเนี่ยก็จะทำการปรับครม.เสร็จสิ้นก็จะเห็นครม.โฉมใหม่แล้วนะคะและในส่วนของพรรคพลังประชารัฐเนี่ยจะเป็นพรรคที่มีการปรับครม.ในส่วนของโควต้าพรรคเยอะ
อืม อืม
ดังนั้นพลเอกประวิตรก็เลยบอกว่าวันที่ 21 คือวันอังคารหน้าจะมีการประชุมพรรค
อืม
ประชุมกรรมการบริหารพรรคเพื่อในการหารือเรื่องสัดส่วนรัฐมนตรีของพรรค
ครับ
และนายกยังบอกอีกด้วยนะคะว่าการปรับครม.ครั้งนี้เนี่ยจะบอกว่าปรับเล็กหรือปรับใหญ่ก็ไม่ทราบเพราะปรับไม่ถึง
อืม อืม
50% แล้วก็ในส่วนของพรรคร่วมเนี่ย
อ๋อ ครับ
ท่านนายกก็บอกว่าพรรคร่วมนี่ก็คงไม่ได้ ไปปรับอะไรเขา
อืม
ก็เป็นที่ชัดเจนว่าการปรับครม.แล้วนี่อาจจะเป็นในการปรับในส่วนของพรรคพลังประชารัฐโดยเฉพาะ
อืม
3ตำแหน่งที่หายไปคือ3กุมารที่หายไปรัฐมนตรีคลังรัฐมนตรีพลังงานและรัฐมนตรีกระทรวงอุดมศึกษา
อ่า ครับ
อันนี้เนี่ยที่ท่านนายกจะปรับรวมทั้งตำแหน่ง รองนายกฝ่ายเศรษฐกิจที่คุณสมคิดลาออกไปด้วย
อืม
ก็นายกทิ้งนัยยะด้วยนะคะว่า มีก็ได้ไม่มีก็ได้แต่ถ้ามีก็ดี
อ่า
ว่า หลังสื่อถามว่าควรจะมีรองนายกฝ่ายเศรษฐกิจหรือไม่นะคะแล้วก็รวมทั้งสยบกระแสข่าวลือทั้งหมดว่าพลเอกอนุพงศ์จะสลับเก้าอี้กับพลเอกประวิตร
อืม
ในตำแหน่งมหาดไทยกับตำแหน่งรองนายกแล้วก็สยบตำแหน่งว่านายกจะ
ครับ
ไม่นั่งรัฐมนตรีกลาโหมแล้ว
อืม
เดี๋ยวเราไปฟังเสียงท่านนายกตอบถามกันค่ะ
ท่านนายกคะครม.ที่จะปรับใหม่เนี่ยจะไม่มีข้าราชการที่จะต้องลาออกมาเพื่อมาเป็นรัฐมนตรีอย่างนี้ถูกไหมคะ
มี
ไม่มีนะ ไม่มี
ท่านนายกคะทีมเศรษฐกิจที่จะมาอยู่ภายใต้ center ของท่านนายกเนี่ยมุ่งเน้นอะไรเป็นหลักคะคือโดดเด่นความเด่นของ
เน้น เขาแก้ปัญหาเรื่องสถานการณ์ที่เศรษฐกิจมันต้องฟื้นฟูโดยเร็วนี่แหละ อันนี้การฟื้นฟูเศรษฐกิจนะบางทีมันก็ต้องใช้ทั้งในนักเศรษฐศาสตร์นักการเงินการธนาคารมาช่วยคิดใช่ไหมล่ะ แล้วก็สิ่งที่ผมรับฟังมาจากสมาคมผู้ประกอบการต่างๆรับฟังจากภาคประชาชนรับฟังจากสื่อผมก็เอาทั้งหมดเนี่ยมาประมวล แล้วผมก็เลยแจกจ่ายไปว่าอ่ะคิดมาที่เราจะทำยังไง นะเพราะฉะนั้นจากคณะทำงานของเราเนี่ยเรื่องการฟื้นฟูเศรษฐกิจเนี่ยเป็นคณะทำงานที่ปรึกษา ก็จะทำงานร่วมกับครม.เศรษฐกิจของผมไงใช่ไหม แล้วก็จะมาขับเคลื่อนครม.เศรษฐกิจไม่งั้นก็ครม.เศรษฐกิจมันก็คือรัฐบาลใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันมีครม.เศรษฐกิจมีคณะที่ปรึกษาตรงนี้คัดกรองตัดกรองมาก่อนมันคือครม.เศรษฐกิจใช่ไหมล่ะแล้วก็ครม.มันจะได้หลากหลายขึ้นไงนะ
สรุปคนนอกกี่คน
คนนอก
คนนอกอ่ะ
จำไม่ได้นะ
โอ้โหท่านนายกจำไม่ได้ไม่มีใครจำแล้ว
คือถ้าฟังจากที่ท่านนายกพูดนี่คือแสดงว่าอาจจะไม่มีรองนายกด้านเศรษฐกิจโดยนายกกำกับดูแลเองใช่ไหมคะ
ก็เจอไม่ต้องจำ ก็มีก็ได้ไม่มีก็ได้แต่มีก็ดี
แต่ว่าโควต้าของพลังงานกระทรวงการคลังเนี่ยเป็นของนายกใช่ไหมครับ
ก็ผมดูทั้งหมดอ่ะ
ครับ
ท่านนายกค่ะ
ดูวันนี้นายก
พูดได้
ดูผ่อนคลายพูดเยอะๆแสดงว่าการจัดการทุกอย่างมันใกล้จะเรียบร้อยแล้วใช่ไหมท่านนายก
ไม่เราก็ ผมไม่ได้มีงานเรื่องจัดครม.เดียวเมื่อไหร่เราก็งานเยอะแยะหมดเลย
ท่านนายกคะ
มันต้องผ่อนคลายทุกอย่างให้ได้
ท่านนายกบอกว่าอยู่หัวหมดแล้วนี่แสดงว่าทุกอย่างมันก็เรียบร้อยแล้วเหลือขั้นตอนธุรการอย่างเดียวใช่ไหมคะ
ไอ้นี่มันซักไอ้นี่เปื่อย ก็บอกกำลังติดต่อเขาอยู่บางคนก็ตอบแล้วบางคนก็ยังไม่ตอบบางคนกลับไปถามครอบครัวก่อน สำคัญครอบครัวเป็นหลัก
ท่านนายกคะกระทรวง
ต้องให้เวลาถึงเมื่อไหร่ครับนายกครับ
มันก็ต้องประมาณนั้นนะประมาณนั้น
ท่านนายก
จ้า
ครับ
คะกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยเปลี่ยนไหมคะเห็นรัฐมนตรีอาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพไหมคะท่านดอน
เนี่ยต้องแข็งแรงดี
ไม่มีการเปลี่ยนแปลง
แล้วก็จะแข็งแรงอยู่
เห็น
ใช่ไหมคะ
แล้วเดี๋ยวพิจารณาอยู่
มีชื่อคุณบรรสารบุญนาคนี่เป็นไปได้ไหมคะท่านนายก
ยังไม่มีชื่อเลย
โฉมใหม่ใช้ไรกระโสมเก่าไหมคะ
คุณประสารนะครับท่านนายก
ให้ความไว้วางใจประชาชนยังไงบ้างคะการปรับครม.ครั้งนี้ค่ะ
ก็ใจว่า ก็เราจะทำทุกอย่างให้มันดีขึ้นแล้วที่ผ่านมาก็เขาไม่ได้
นี่ฮะ ก็เคลียร์เลยแล้ววันนี้นายกก็ มีเวลาตอบค่อนข้างเยอะ
เยอะ
ตอบนานเนอะ ชัดด้วยนะฮะชัดเจนหลายๆเรื่องนี่นะฮะ
คือที่ท่านนายกตอบยาวเนี่ยส่วนหนึ่งก็มาจาก การเขย่าข่าวอยู่ทุกวัน
อืม
ว่าวันนี้คนนั้นไปตรงนั้นคนนี้มาตรงนั้นคนนั้นสลับกับตรงนี้
อืม
แน่นอนว่าความเคลื่อนไหวเนี่ยเป็นที่รู้กันว่าก็มาจากพรรคพลังประชารัฐนั่นเองที่หลายคนก็หวังเก้าอี้บางเก้าอี้กันอยู่หวังเก้าอี้จากที่สี่กุมารลาออกไป
ใช่ อืม
การเขย่าก็ยังคงเกิดขึ้นสัปดาห์หน้าเดี๋ยวก็มีอีก จนกว่า
อ่า
จะมีการ ปรับครม.โผล่ออกมาอย่างเป็นทางการ
ใช่แล้วโผไอ้ข่าวทั้งลือทั้งหลายนี่นะฮะที่ออกมาว่าใครนั่งตรงไหนตรงไหนเนี่ยมันก็คงจะยาวไปเรื่อยๆทั้งเดือนจนกว่าจะโผสุดท้ายอ่ะ
ใช่จนกว่าจะออกมาเป็นอย่างเป็นทางการ
เคาะ นะฮะ